วันนี้มาพามาสวนส้ม สวนส้มของฉัน อ่า มีดอกไฮเดรนเยียเป็นของแถมด้วย เดี๋ยวนะ ผู้ใหญ่ค่าเข้าห้าสิบเด็กสามสิบ เด็กห้าขวบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ราคา สามสิบบาท มีส้มขายด้วยนี่ ส้มกิโลละแปดสิบเก็บเองได้เลย อ่าผมเอาตะกร้านี่ไปตัด เอามาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะตัดเอ่อ ก็ก็ตัดจะตัดไว้กิ่งก้านใบแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะตัดชิดลูกเลยก็ได้แล้วแต่ชอบเลยได้เลย
แล้วก็เอามาที่นี่
เอามาชั่งเป็นกิโล
เอามาชั่งกิโล มีคนแอบกินไหมเนี่ยในสวนเนี่ย
มีเยอะค่ะ
มี แบบแบบ กินแบบว่าเราบอกว่าห้ามเก็บกินเขากินแบบไม่ต้องเก็บแล้วเขาแกะอย่างเงี้ยฮะ
แล้วปล่อยให้มันห้อยที่ต้น
มีด้วยใช่
แบบแหลกๆแบบนี้
อันนี้พันธุ์เขียวหวาน
ใส่น้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งนะครับอันนี้พันธุ์สายน้ำผึ้ง สุดยอดอ่ะกินบนต้น เปลือกกับขั้วเอาไว้ห้อยไว้ ตอนนี้เดือนสิบเอ็ดนะครับพฤศจิกายน อ๋อโซนนี้ห้ามเก็บ อ๋อเขาก็จะมีเป็นโซนเป็นโซนที่แบบว่าที่ยังที่ห้ามเก็บนะเพราะว่ามันยังไม่ได้อายุ หรือเขาต้องการปลูกไว้ให้ ให้นักท่องเที่ยวได้ได้ได้เดินชมไม่รู้ อ๋อน่าจะใช่โซนนี้ยังยังไม่ให้เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายนิดนึง ขอเดินย้อนหลังมาหน่อย <coughs> เอ่อ ข้างบนนั่นคือบ้านหนองหอยใหม่กับกับอ่าม่อนแจ่มม่อนแจ่มนะด้านบนนู้นเลยม่อนแจ่มและขวามือนี่น่าจะเป็น อ่าน่าจะเป็นบ้านหนองหอยใหม่ เดี๋ยวนะท้องฟ้ามันครึ้ม มันมืดไปหน่อย เส้นทางมาผ่านม่อนแจ่มมามันจะมีทางหลักของมันนะนะผ่านม่อนแจ่มมาแล้วก็จะเป็นบ้านหนองหอยใหม่ผ่านบ้านหนองหอยใหม่มาประมาณสามกิโลสวนนี้จะอยู่ขวามือเลยครับอยู่บ้านแม่ขีนะครับ ถ้าถึงบ้านแม่ขีแล้วชุมชนแม่ขีก็ชะลอดูป้ายดูแล้วกันครับ สีเหลืองกำลังสวยเลยส้ม แล้วก็อีกที่หนึ่งอ่ะไหนๆมาแล้วให้ดูก่อนเลย ให้ดูให้ดูก่อนนะยังไม่เข้าไปเดินถ่าย อ่าดอกไฮเดรนเยียนะครับ ไฮเดรนเยียอะ เวอร์บีน่าเวอร์บีน่านั่น สีม่วงอันนี้เอออันนี้ไฮเดรนเยียถูกละ ผมเรียกถูกละ <laughs> ดอกไฮเดรนเยียเขาบอกว่าที่นี่กำลังเริ่มปลูกดิต้นต้นกำลังเริ่มขึ้นแต่ดอกออกเร็วมากเลย ต้นนิดเดียวดอกออกแล้วอะ ดอกแต่ดอกมันยังไม่ใหญ่เท่ากับ ทาง ทางขุนแปะนะครับ ยังไม่ดอกยังไม่ใหญ่เท่าขุนแปะ แต่ก็ออกแล้วนะออกดอกเยอะแล้วด้วย ส้มนี่มันอลังการจริงๆเลยสีสันน่ากิน อ่าสายน้ำผึ้งนะครับโลละแปดสิบก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยว อ๋อแมลงวันทอง เขาเอาขวดห้อยไว้เนี่ย เขาไว้ดักแมลงวันทอง โซนด้านหน้านี่เขาติดป้ายไว้นะครับว่ายังไม่ให้เก็บเพราะว่า เอาไว้โชว์ก่อน <laughs> ให้ลูกค้าให้ลูกค้าดูก่อน ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาดูตอนนี้เปิดแบบเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเดินเที่ยวเลยนะครับแล้วก็มาเดินเลือกซื้อเลย กิโลละแปดสิบบาทมีตะกร้าให้ตัดเลย เดี๋ยวก่อน ก่อนจะกลับผมก็คงต้องเอาสักกิโลนึงละ ก็ เออ เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ก่อนที่ผมจะมาสวนเนี้ยผมไปที่สวนดอกเก๊กฮวยที่ม่อนแจ่มมา เห็นส้มเขาวางขายอยู่ เฮ้ยลองมาดูหน่อยสิ ถามเขาว่าส้มมันอยู่โซนนี้ จริงๆผ่านมานานแล้วนะครับเห็นเขาปลูกนานแล้วโซนข้างบนนู้นก็จะมีอีกสวนหนึ่งนะครับมีมีหลายสวนเลยข้างบนเนี่ย เชียงใหม่เยอะถ้าถ้าพูดถึงส้มนะ เชียงใหม่สวนส้มเยอะ ไม่ไม่ต้องไปถึงฝางแถวแม่แตงแถวอะไรนี่ก็เยอะแล้วครับสวนส้ม ดกมาก ลูกใหญ่ ก็ใครจะมาถ่ายรูปก็ ทางมันลาดชันลงไปนะครับ มันเป็นเนินเขาอะ อ่าที่บอกนี่คือสำหรับคนที่จะมาถ่ายรูปหมายถึงว่าให้เตรียมรองเท้าเตรียมอะไรที่มันเหมาะกับการเดิน ทางลาดชัน บัตรห้าสิบบาท ส้มโลละแปดสิบ ก็ถ้าจะให้คุ้มค่าน่าจะต้องซื้อส้มสักสองโล ถึงจะคุ้มค่าบัตรแล้วก็เข้ามาเดินเที่ยว บ้านแม่ขี่โอ้นักท่องเที่ยวเยอะ เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ บ้านแม่ขี่หรือมันไปทะลุบ้าน ทะลุทางโป่งแยงอะไม่ไม่ไม่ถึงโป่งแยงทะลุตรงปั๊มน้ำมัน อ่าต้องคนพื้นที่อะครับถึงจะถึงจะถนัดเส้นทางทางนี้ ใกล้ๆกับสวนส้มนี่มีอะไรก็มีม่อนแจ่มนะครับใกล้สุด แล้วก็ มีน้ำพุร้อนโป่งกวาว โป่งกวาวนะครับกอไก่ สระอาไม้จัตวา สระอาวอแหวน โป่งกวาวนะครับกวอาวอกวาวก็ไม่มีไม่มีจัตวาอะกอไก่วอแหวนสระอาวอแหวนโป่งกวาว อ่าน้ำพุร้อนนะครับอยู่ใกล้จากตรงนี้ประมาณ หกเจ็ด กิโล ที่ที่บอกนี่เผื่อเผื่อเฮ้ยเที่ยวสวนส้มเสร็จแล้วไปไหนต่อ อ่าเป็นน้ำพุร้อนนะครับ น้ำพุร้อนโป่งกวาวเสียเงินค่าเข้านะครับ แต่ว่าเขา จะมีบ่อมีอะไรที่มันแบบเป็นสัดส่วนก็ถือว่าเป็น ที่ท่องเที่ยวที่รองรับจุดนี้ได้อีก สวนกว้างมากเลยนู่นข้างล่างนู่นผมเห็นคนเดินถ่ายรูปเห็นปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้นะนู่น <laughs> สวนกว้าง เดี๋ยวผมไปเอาตะกร้าก่อนเดี๋ยวผมต้องเอาสักสองโล กว้างอยู่ครับสวนเดินเดินสบายอยู่ครับโล่งอยู่ ก็ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวม่อนแจ่มแล้วไปไหนต่อดี สวนส้มไม่ได้มีสวนเดียวนะครับผมขับรถผ่านมาผมเห็นหลายสวนอยู่ สิบสองนาฬิกานู่นหนึ่งสวน อันนี้อันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ผ่านนะแต่ผมเห็นต้นต้นปุ๊บผมก็รู้แล้วว่าว่ามันเป็นต้นส้มเนาะ แล้วก็มีแถวบ้านหนองหอยใหม่นั่นก็มีสวนแต่แต่สวนเล็กกว่านี้หน่อย โอเคนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมขอ มาตัดส้มมาเก็บส้มก่อน อุ้ยดกเดียว เดี๋ยวนะ ไหนๆมาแล้วผมขอพาเดินไปดู ดอก อะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว ผู้ชายกับดอกไม้นี่มัน ดอกไฮเดรนเยียเนาะ ยังยังต้นไม่ใหญ่นะถ้าเทียบกับมือผมอะ เนี่ยถ้าเทียบกับมือผมก็ ต้นต้นไม่ใหญ่ดอกยังไม่ใหญ่ แต่เยอะ ออกดอกพร้อมกันด้วย ก็ วันหน้านี่ เป็นอีกหนึ่งที่นะที่ที่ที่ น่าสนใจ สำหรับสายถ่ายรูป เพราะว่าที่ขุนแปะนี่ มันจะลำบากเรื่องการเดินทางเข้าไปถ่ายรูปเนาะ ขุนแปะอ่าอำเภอ อำเภอจอมทองเกือบถึงฮอดแล้วอะไกลจากตัวเชียงใหม่ไปก็ เกือบร้อยโลแล้วมั้งหรือว่าร้อยกว่านี่แหละครับ แต่ที่นี่ปลูกเพียบเลย ได้อยู่ น่าสนใจน่ามาเที่ยวอยู่ครับ เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยดอกไฮเดรนเยีย บ้านแม่ขีนะครับ เอาง่ายๆว่า มันอยู่ใกล้ม่อนแจ่มอยู่หลังม่อนแจ่ม ถ้ามาม่อนแจ่มแล้วก็ขับไปตามทางถนนลาดยางถนนคอนกรีตเรื่อยๆครับ สวนส้ม เยอะเยอะกว่าที่เมื่อกี้เราเห็นนี่เมื่อกี้โซนนี้ไม่เห็นเขาบังต้นกล้วยบังอยู่ อ่าก็จะเป็นแปลงผักกะหล่ำพวกพวกส่วนใหญ่จะเป็นกะหล่ำนะครับ ของชาวบ้าน วิวดีบรรยากาศดี ถ้าก็เปิดไฟแถวแถวม่อนแจ่มนี่ก็จะสวยไปอีกแบบข้างบน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม จบที่ลูกส้มดีกว่าไปเดินไปจบที่ลูกส้มดีกว่า สายน้ำผึ้ง ก็ พันเดียวกับที่อำเภอฝางดิ